ก็เป็นเวรกรรมเห็นไหมครับตำรวจได้หลายท่านได้หลายนายโดนจับยาบ้านั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษเดียวแล้วก็ได้ใจครั้งนี้กูได้มาล้านนึงรับรองมนุษย์เนี่ยเวลาได้เลี้ยวแล้วนะมนุษย์ตำรวจนะนะผิดออกคางนิดเดียวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรออสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทาแล้วมีใครเห็นผมบอกได้เลยว่าเทวดาเขาเห็นแล้ววันหนึ่งเราทำงานกับโจรครับคลุกคลีกับโจรมากๆครับบางทีมันโน้มเอียงไปทางนั้นเลยถูกต้องครับ ก็เป็นเวรกรรมเห็นไหมครับตำรวจหลายท่านหลายนายโดนจับยาบ้านั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษอ ก็ผมบอกเลยว่าถนนที่เขาขี่ที่คุณเดินให้ขี่ให้เดินให้ตรงเมื่อไหร่ที่คุณเลี้ยวนิดเดียว<อ>คุณจะเลี้ยวตลอดอมันมีหลายๆเคสค่ะรุ่นพี่ผมด้ในสามเจ้านายผมผมเคยใส่กุญแจมือมาด้วยทําครั้งแรกเลี้ยวนิดแรกนิดเดียวแล้วก็ได้ใจเออครั้งนี้กูได้มาล้านหนึ่งรับรองมนุษย์เนี่ยเวลาได้เลี้ยวแลวนะมนุษย์ตํารวจนะนะผิดออกทางนิดเดียวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรอดสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทําแล้วมีใครเห็นผมบอกให้เลยว่าเทวดาเขาเห็นแล้ววันหนึ่งคุณพลาดไม่เกิน สิครั้งหรอกโดนครั้งที่11คุณต้องโดนมันจริงๆไม่เกี่ยวกับองค์กรเลยนะครัมันเกี่ยวกับสันดาณคุณ